สวัสดีตอนเช้าแห่งวันครับวันนี้เหมือนเดิมครับ มาคนมักเลาะป่าอีสานพาลุยวันนี้จะมาลุยเห็ดต่อนะครับจะได้เห็ดอย่างห้องวันนี้นะครับอ๋อป้าแนทสาวแนทเจอเห็ดเนี่ยครับ
มาเนี่ย
โอ้เห็ดแดงก่อ
เห็ดแดงก่อเนี่ย
เจอเห็ดแดงก่อเลยครับเลยครับจะลุยเลย
เก็บมาเนาะ
จัดการเลย
เห็ดแดงก่อ แฝดกันเห็ดเนี่ย
เห็ดแดงก่อเริ่มออกแล้วเรากำลังตุ้มๆงามๆ
พี่
พยายามเช่าๆนะ
เจอแล้วเห็ดละโงกสองไข่
โอเค
งัด
งัดทั้งงัด
ออกเขียมแต่ออกสองไข่
เจออีกดอกครับจีเห็ดดังกอก็พี่น้องดอกกำลังงามๆกำลังสวย
อึ๊บ
เห็ดผึ้งไข่ยังมีอยู่
เห็ดผึ้งไข่
ดอกนึงอันหนึ่งเอาแกงก็แซ่บเห็ดผึ้งไข่
เห็ดผึ้งเหลืองสองดอก
อีกสองดอกแฝดคู่กันเพื่อเราคู่กัน
ดอกแฝด
เจอเห็ดขมิ้นอีกแล้วขมิ้นกำลังดอกงามๆครับเห็ดขมิ้นดง
เห็ดขมิ้นแท้เนาะอันนี้เนาะ
เห็ดขมิ้นแท้เห็ดขมิ้นดงนั่นนี่ว่าเห็ดขมิ้นดงนี่เห็ดมันปูทางไทยทางอีสานเรียกว่าเห็ดมันปู แกงร่วมๆกันก็แซ่บอยู่ เจอแล้วเห็ดแดงก่อ แดงกอเริ่ม
โอ้ยตูมนี่งาม
มีทั้งตุ้มงามๆ
ทำดอกบานสองดอก
เก็บเอาเก็บเอา เห็ดละโงกก็ยังบ่ทันออกเยอะเถอะพี่น้อง ออกเห็ดทั่วไปก่อนนะครับเห็ด หน้าแล เห็ด ผึ้งเหลือง เห็ดนี่ก็ยังมีอยู่ครับเห็ดผึ้งเหลืองเห็ดทานก็ยังไม่เห็นออก
เนี่ย
ระวังมีหมดนะ ปาดพี่น้อง เจอเห็ดมันปูมาแล้วครับ
<laughs>
ออกเป็นหมูเลย
เห็ดมันปูเป็นหมู
คุณก็มี สาวเนี่ยเก็บ ดอกกำลังงามๆเลย
เก็บอย่างเดียวค่ะ
ถูกใจสาวเน็ตคักนี่นะ
เห็ดใดก็เอาเนาะมื้อนี้เนาะ
นี่หมานเห็ดมันปู เห็ดขมิ้น
เห็ดขมิ้น
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ คนมักเลาะป่าอีสานพาลุย ทั้งทางเพจและทาง YouTube นะครับ ทั้งทางช่องทางนะครับ
สองช่องทาง
จะมีคลิปมือคอนะครับ คลิปใหม่ๆของครับหาเห็ดหาหน่อไม้หาของป่านะครับ เก็บเอาเก็บเอา เห็ดละโงกก็ยังบ่ทันออกเยอะเถอะพี่น้อง ออกเห็ดทั่วไปก่อนนะครับเห็ด หน้าแล เห็ด ผึ้งเหลือง เห็ดนี่ก็ยังมีอยู่ครับเห็ดผึ้งเหลืองเห็ดทานก็ยังไม่เห็นออก
เนี่ย
ระวังมีหมดนะ ปวกก็จะแย่งกิน <laughs> เอา คนก็จะเอา ปวกก็จะกิน
คนแย่งปวกหรือปวกแย่งเฮาเนี่ย
โอ้ยบานละ
แดงก่อดอกหนึ่ง
เห็นน้ำกอเลยเห็นน้ำหมัก
<laughs> เห็ดแดงก่อ
พี่น้อง เห็นโก ดอกตุ้มๆนะครับนี่ เห็นโก ตุ้มๆเลย ครับ ดอกก็สวยๆ ดอกงามๆตุ้มๆเลยครับ นี่ก็ ครับ ดอกตุ้มๆดอกงาม เห็ดละโงก
โอ้ยดอก หุ่นดี
ดอกหน่อยแท้ว่า
แบบว่าแพงหุ่น เห็ดแดงก่ออีกหนึ่งดอก
ใช่ดอกตุ้มๆสวยๆครับ
ดอกงาม
ดอกงาม
ไหนกันได้ต่อ
นี่ก็กุ้น
หนึ่งดอกอยู่พี่ พูนดอกหนึ่งอยู่พูน ออกเว้นระยะห่าง
ขนาดเห็ดจังเว้นระยะห่าง
แม่ไปจะเคลียร์ โอ้ยนี่หนึ่งดอก เหงา
โอ้ย
บ้านเถาหิวหมดแล้วเนาะ
ทางบ้านนั้น
หนึ่งดอก
อีกหนึ่งดอก
สวย
สวย
โอ้ยเห็นอีก
โอ้ยดอกงามๆดอกสวย สวยขนาด
ให้พี่น้องเบิ่ง สวย เห็ดผึ่งดอกอ้วน ขาอุปุอยู่ จังงาม
ปะทำได้ครับพี่น้องเห็ด ขมิ้น เหลืองอาราม เห็ดมันปู
เจอเห็ดขมิ้น
สอนเสนถูกคัก ถูกใจคักคักหมด <laughs> ขมิ้น
มกก็แสบเนาะเห็ดนี่เนาะ เนี่ยงามขนาดนี้
กำลังออกตุ้มๆพี่น้อง มันร่วมๆกันก็หลายอยู่เนอะ ขมิ้นเห็ดมันปูนี่นะ หลายจุ่มอยู่หลายหมูอยู่
หมดแล้ว เนี่ย สวยๆ เมื่อยล่ะ ได้ซ้ำนี่แหละจ้า มื้อนี้เห็ด จะได้ก็จะลงเมือกันล่ะ ได้เห็ดแดงก่อ เห็ดขมิ้น เห็ดสำมะปีมื้อนี้ เก็บให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งม่วนๆ ได้ซ้ำใดก็เอาเนาะ คนมักเลาะป่ามักเก็บเห็ด จะได้ก็สิลงเมือกันเลยเด้อจ้า จะได้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผ่านทางช่องเพจคนมักเลาะป่าอีสานพาลุย กับ YouTube เด้อจ้า มื้อนี้ก็สิเมือละเด้อ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
จ้า